สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel พอทักทายกันไปโจมื้อนี้9 โมงเช้า ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องของไอ้ผม ช่องของไอ้ joe channel ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับไอ้โจสิพาทุกคนมา กินเมนูพิเศษที่ไอ้โจเฮ็ดเมื่อคืนครับผมเมื่อคืนไอ้โจทำการทำใส้กรอกอีสานครับผมสไตล์ joe channel เนาะได้ทำการนั่งยัดใส่ เบื้องจากรูปภาพนี่เลยนี่ครับผมก็เลยเป็นใส้กรอกออกมาเลยโจมาทำการตากไว้นี่ครับผมเพื่อที่มันสมขึ้นมาจังหน่อยเนาะไปสำหรับมื้อนี้ครับเดี๋ยวโจจะพาทุกคนมาย่างใส้กรอกกินกันไปเดี๋ยวเราจะเก็บใส้กรอกไปย่างกันเลยไปครับผมหลังจากที่เราได้ใส้กรอกไปแล้วโจจะไปทำการย่างเลยครับไปก่อไฟย่างกันเลยไปตอนนี้โจก่อไฟเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับถ่านกับฮ้อนไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำการย่างเลยครับเดี๋ยวก็โจขออนุญาตเอา นี่ครับผมใส้กรอกเปรี้ยวๆอีสานของไอ้โจนี่ขึ้นย่างเลยเดี๋ยววันนี้ได้กินแน่นอนโอเคไหม ร้อนๆเลยเนาะกินแบบร้อนๆเนาะ เดี๋ยวมาดูอีกด้านนึงครับผมที่โจย่างไว้เนาะจะทำการกลับด้านแล้วนะครับผมเอาเหล็กคีบสองฝั่งนี้ไว้ครับผมแล้วก็จะทำการยกกลับด้านเลย นี่ เดี๋ยวรอโจย่างอีกแป๊บนึงครับผมสุกแล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยครับผมไปรอแซ่บกับโจเลยนะครับหาข้าวหาปลามานำกันเด้อ ใส้กรอกอีสานดูยังไงย่างเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้นะครับผมก็หาข้าวหาปลามาแซ่บๆกับไอโจเลยนะครับเป็นอย่างไรเมนูไอโจเห็นมือนี่น่ากินวะ เป็นฝีมือเจ้าของพร้อมสุดยอดนี่ครับวันนี้เราจะมากินกับ น้ำจิ้มหวานครับผมน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มมะขามครับเนาะคล้ายๆแบบ น้ำจิ้มลูกชิ้นนั่นแหละครับเนาะง่ายๆ แล้วก็จะมีนี่พริกสดครับผมลูกโดดแล้วก็ขิงดองครับผมครบเซต ผักก็จะเป็นผักสลัดครับผมมีบักแตงแจมพร้อมแล้วก็มะระ ผักกาดโอเคมาครับผมมาแซ่บๆกันเลยนี่ ย่างใหม่ๆฮ้อนๆเลย <laughs> โอ้ฮ้อนอีหลีเด้แล้วก็อย่าดื่มน้ำกันเนาะน้ำหวานเฮามื้อนี้ สดชื่นสดชื่นโอเคเดี๋ยวมาลุยกันเลยครับนี่ โจขออนุญาตหยิบขึ้นมาเบิ่งก่อนโอ้โหนี่ถ้าย่างสุกมันสิแตกจังซี่แหละครับนี่ โอ้ฮ้อนๆๆๆรุ่นใหญ่ๆเลยขออนุญาตดึงขึ้นมาก่อน ความฮ้อนอย่างแรง โอ้นี่ครับข้างในเป็นวุ้นเส้นนะครับแล้วก็เป็นสันข้อหมูครับผมใส่เป็นแบบหมูย่างดีเลยแต่ว่าเขาจะเน้นวุ้นเส้น มาหยัดนำโอเคเดี๋ยวมาลองเสิร์ฟลองชิมมันแบบ original เปรี้ยวๆเลยเดี๋ยวโจขอจัดชิมมันก่อนครับผมไม่ต้องท่านจิ้มน้ำจิ้มเนาะ ฮ้อน เปรี้ยวๆสม ย่างดีเลยสมซื้อก็เป็นใส้กรอกอีสานนี่ดี แกง หอมแห้ง ถ้าบ่หอนแห้งหรือตัวหลังมันกินเลย ต้องหอนแห้งโผล่หอนแห้งโผล่เลย <laughs> ผมบ่ต้อง มาเดี๋ยวมาจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆบางทีในห้อง ขอจัดอีหลีเลยครับฮ้อนแห้งอีหลีเอาขึ้นแบบกินฮ้อนๆเลยต้องกินฮ้อนๆจังสิแซ่บ แล้วก็ฮ้อนแห้งพร้อม นี่ โอ้พุ่นนะ ดูดิ ด้านในครับผมสุดยอดอีหลี เดี๋ยวลองมาซิมเบิ่ง จิ้มน้ำจิ้มไปหน่อยแบบเข้มข้นเข้มข้น หน่อยเดียวก่อนหน่อยเดียวก่อน กินเปรี้ยวหวานอร่อย เข้ากัน กดเลยสิ ไปลุยแซ่บๆ ลูกน้องมาแล้ว จะแบ่งให้กล้วยกินหน่อยครับกล้วยนะกล้วยมา ไป ดุย จิ้มน้ำจิ้ม เอาหวานๆหน่อยครับผม ไอ้โจ๊กหมักเลยแหละถือว่าได้เลย สลัด ไข่ขาว ลมพัดมาแห้งแล้ว เครื่องฝนจะตกเลย นะ ดอกไม้ล้นเต็มเลย โอ้ ใบไม้ล้นใส่หลัง มาแซ่บ เพลิดเพลิน ขมดี มาละ เปิดเมื่อไหร่เริ่มกินขิงดองแล้ว เตรียมไปก่อน มา แค่จับก็ขาดแล้วอ่ะ อันยังไงเลยจนอยากบ้งห่วง รุนบักไง อ้ายฮ้อน โอ้ดูแล้วอายขึ้น พูดนะอายฮ้อนๆนะ ลองลูกโดดมึง คุยได้ไหม <coughs> หมูแหกก้อยหรือ ลอง สมดีใจครับ แจงแจ่ม จัดหนัก โดด หอมครับผม เปรี้ยวแน่นอน อร่อยมาก มาแซ่บๆ กับโจครับผม เข้ามาแล้วก็หากับข้าวปลามากินกันเนาะ ตอนนี้โจแซ่บยาวๆเลย นี่ คุยกันไป โอเค ผมมาแซ่บๆกันครับ อื้อหือ อิ่มครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ โจก็พามาแซ่บใส้กรอกอีสานที่ทำเองนะครับผม ไอ้โจเป็นคนยัดเองเลย แล้วก็เวลาเฮ็ดใส้กรอกกินเนี่ย เฮาแบบอยากกินแบบใด เฮาก็สามารถเฮ็ดกินได้เลย หมู อยากหมูแบบดีๆ วุ้นเส้นดีๆ ทุกอย่างเฮ็ดกินเองได้ตามสบายเลยครับผม อันมื้อนี้ก็มาเฮ็ดให้เบิ่งกันเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ขออนุญาตฝากไว้ส่ำนี้ครับ อีกครึ่งดุนที่เหลือนี่โจจะไปจัดหลังไมค์เลยครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ขออยากฝากไว้ส่ำนี้ครับผม อยากให้โจเฮ็ดเมนูหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผม หาวัตถุดิบได้จัดให้เลย โอเค ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ